สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจ สิบ นิสัยเสียสุดฮาของเจ้าเหมียวที่ใครเลี้ยงแมวต้องเคยเจอแน่นอน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย สิบ นิสัยเสียของเจ้าเหมียว แมวถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและมีความเป็นตัวเองสูง แต่ใครที่เลี้ยงแมวจะรู้ว่าพวกมันมีนิสัยบางอย่างที่ชวนให้ปวดหัวสุดๆ มาเริ่มต้นกันเลยกับ สิบ นิสัยเสียของเจ้าเหมียวที่คุณต้องเตรียมใจรับมือ หนึ่ง ข่วนเฟอร์นิเจอร์สุดที่รัก เจ้าหนูเหมียวเหมือนจะมีพรสวรรค์ในการข่วนเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา พรม หรือเก้าอี้ ตัวไหนก็ไม่เว้น แมวทำแบบนี้เพื่อฝนเล็บและทำเครื่องหมายอาณาเขตของตัวเอง วิธีการจัดการกับปัญหานี้คือการซื้อที่ข่วนเล็บให้แมว หรือใช้สเปรย์ป้องกันแมวข่วนเฟอร์นิเจอร์ สอง ฉี่นอกกระบะทราย มีแมวบางตัวที่ชอบแสดงออกถึงความไม่พอใจด้วยการฉี่นอกกระบะทราย ซึ่งอาจเกิดจากปัญหาสุขภาพหรือความไม่พอใจในความสะอาดของกระบะทราย วิธีแก้ไขคือการทำความสะอาดกระบะทรายอย่างสม่ำเสมอ และพาแมวไปตรวจสุขภาพเมื่อมีพฤติกรรมแปลกๆ สาม กินพืชในบ้าน แมวเหมือนจะมีงานอดิเรกที่ชื่อว่ากัดพืชในบ้าน ถึงแม้ว่าพืชนั้นจะมีพิษ แต่เจ้าเหมียวก็ไม่แคร์เท่าไร เพื่อความปลอดภัยของแมว ควรเลือกปลูกพืชที่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง หรือจัดวางพืชในที่ที่แมวเข้าไม่ถึง สี่ กินอาหารของคน เมื่อไม่มีใครอยู่ เจ้าหนูเหมียวจะปีนขึ้นโต๊ะแล้วโจมตีอาหารของเรา ระวังไว้นะ ถ้าหายไปตอนเราเผลอ นั่นอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าเหมียวก็ได้ วิธีแก้ปัญหาคือการเก็บอาหารให้มิดชิดและไม่ปล่อยอาหารไว้บนโต๊ะเมื่อไม่มีใครเฝ้า ห้า แอบเข้าที่ต้องห้าม แมวมีความสามารถในการแอบเข้าที่ที่เราไม่ต้องการ เช่น ตู้เสื้อผ้า ห้องครัว หรือห้องน้ำ คงคิดว่าเป็นนักสืบอยู่สินะ ลองใช้ที่กั้นหรือปิดประตูเพื่อป้องกันไม่ให้แมวเข้าที่ต้องห้าม หก ตื่นตอนดึก ใครที่นอนหลับสนิทตอนกลางคืน คงต้องเตรียมใจไว้ว่าเจ้าเหมียวจะตื่นมาตอนดึกตอนดึก แล้วทำเสียงดังซะจนเราตื่นมาด้วย แมวเป็นสัตว์ที่มีกิจกรรมในช่วงกลางคืน การเล่นกับแมวในช่วงเย็นหรือให้อาหารก่อนนอนอาจช่วยลดปัญหานี้ได้ เจ็ด กัดและข่วนคน แมวบางตัวชอบเล่นแรงเกินไป ทำให้เจ้าของต้องโดนข่วนหรือกัดซะเลย ไม่รู้มันคิดว่าเราเป็นแมวอีกตัวหรือเปล่า หากแมวแสดงพฤติกรรมนี้บ่อย ควรหาของเล่นเพื่อให้แมวได้ปลดปล่อยพลังและความตื่นเต้น แปด ทำลายของในบ้าน แมวชอบกระโดดขึ้นชั้นวางของ ทำของตกแตก เราเลยต้องเก็บกวาดตามหลังกันเป็นว่าเล่น การติดตั้งชั้นวางของที่มั่นคงและหลีกเลี่ยงการวางของที่แตกง่ายไว้ในที่ที่แมวสามารถเข้าถึงได้จะช่วยลดปัญหานี้ เก้า แอบขโมยอาหาร แมวบางตัวเป็นโจรตัวจริง แอบขโมยอาหารจากครัวหรือจานอาหารของเรา เรียกได้ว่าไม่ทันได้หลับก็โดนแล้ว เก็บอาหารให้มิดชิดและใช้ภาชนะที่ปิดได้แน่นหนาเพื่อป้องกันแมวขโมยอาหาร สิบ ไล่ล่าสัตว์เลี้ยงอื่น แมวมีนิสัยชอบไล่ล่าหรือรังแกสัตว์เลี้ยงอื่นๆในบ้าน สงสัยคงคิดว่าตัวเองเป็นนักล่าจากป่าใหญ่ การแยกสัตว์เลี้ยงออกจากกันและสร้างสภาพแวดล้อมที่แมวสามารถเล่นและล่าของเล่นแทนจะช่วยลดปัญหานี้ แม้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้เราต้องปวดหัวบ้าง แต่ในที่สุดเราก็ยังคงรักและเอ็นดูเจ้าเหมียวของเราอย่างไม่ลดละ ก็เพราะว่าพวกมันมีเสน่ห์และความน่ารักที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ใครมีแมวที่บ้านเจอนิสัยแบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าใช่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย